สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ลุงคมคนอุบลนะครับ พี่น้องครับ ผ่านมาจากบึงกาฬนะครับเนาะนะครับ มาฮอดพิกัดอ่าบ้านดงกระพุ่งนะครับเนาะบ้านดงกระพุ่งเลยเลยอบตน้ำจันมานะครับ อยู่ทางขวามือ มาเจอร้านกาแฟเล็ก ๆ นะครับ อีกร้านหนึ่งบรรยากาศน่าน่านั่งมากเลยครับเป็นคนนะครับ ทานกันอยู่นะครับ ก็เดินเข้าไปดูว่า ร้านร้านซันซันสวิตครับนะครับเนาะเดี๋ยวสีภาพไปมองบรรยากาศข้างในนะครับ มาข้างในร้านนะครับนะครับเข้ามาในร้านเห็นร้านเล็กๆนะครับ ผ่านเข้ามาทางบ้าน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชื่อร้านอะไรครับ
Sun Sweet Cup ครับ
อ๋อสัจรินนะครับเนาะ
ครับผม
ตอนนี้ขายพวกกาแฟพวกอะไรบ้างครับอยู่ที่นี้
มีกาแฟสดครับ แล้วก็พวกอ่าน้ำหวาน น้ำปั่น ชาพวกชาต่างๆครับ
อ๋อ
นมหมีปั่นพวกนี้นะครับ มีหลากหลายเมนูครับ ให้เลือก
ครับผม
เป็นเมนูเด็ก ๆ เมนูผู้ใหญ่
อืมเป็นร้าน
ก็มี เมนูเมนูเอ่อแก้กระหายครับ
ครับครับ
แก้กระหายใครร้อนใครผ่านไปผ่านมาก็มาแวะให้กำลังใจเป็นประจำครับ
ซันสวิตครับนะครับเนาะ
ครับผม Sun Sweet ครับครับ
พิกัดก็อยู่บ้าน
ดงกระพูครับ
ดงกระพุงครับตรงข้ามกับอบตน้ำจันทร์นะครับเนาะ
ครับเยื้องๆอบตน้ำจันทร์
น้ำจันทร์บรรยากาศนะครับบรรยากาศน่านั่งครับเป็นร้านเล็กๆนะครับเลยบรรยากาศดู
คุณลูกค้า
ดูดีครับ
คุณลูกค้าคนสวยครับ
นี่ครับพี่น้อง
signature ของร้านจะเป็นมะพร้าวปั่นนมสดกับสตรอเบอรี่นมสดครับสองอย่างนี้อร่อย
ครับครับครับ
เมนูจะมีอ่าเมนูกาแฟครับกับเมนูอื่นๆเมนูทั่วไปครับ
ครับวันนี้ก็ผมจะสั่งนะครับลาเต้กับอเมริกาโน่น้ำส้มนะครับสองแก้วนะครับสองสองสองครับเดี๋ยวเราชิมก่อนครับ ในบรรยากาศนะครับที่ร้านก็จะเล็กๆ แต่ว่าบรรยากาศข้างในดีมากเลยครับ เย็นสบายมีแอร์นะครับหนึ่งตัวพร้อมกับ Wi-Fi บริการลูกค้านะครับ ที่เดินผ่านที่ผ่านไปผ่านมาก็ มาแวะให้การอุดหนุนนะครับที่ร้านซันสวิชครับนะครับ พี่น้อง นี่ครับบรรยากาศนะครับเจ้าของร้านก็ใจดีครับ บริการดีมากครับ อร่อยมากครับอันนี้เรียกอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอร่อยมากอร่อยครับอร่อยอร่อยอร่อยสุดยอดเลยครับลาเต้ครับลาเต้โอ้ลุงคมกินนะอร่อยครับ
เอาไว้ให้แฟนทิป
เยี่ยมครับอร่อยอร่อยอร่อยมากเลยครับ ที่ร้านซันสวิตครับ
บ้านดงกระพุงนะ บ้านดงกระพุง
พี่น้องครับ <laughs> มื้อนี้ก็สิว่านแหน้ำเนาะครับเนาะลุงคมจะทดสอบว่านแหลูกชาวไฮสนานี่ว่านเป็นบ่น้อยเนาะ
หมูสับหลัง
เป็นตา
โอ้
เป็นตา
คืออยู่ว่าเด้
กลางบ่เนาะแหเนาะ
สิหวานบ่หวานหวานเด้อ
คือคือบ่เดี๋ยวหันมันบ่เข้ามาก่อนบ่ทันเข้ามาได้เนาะ
ผมว่าแล้ว
เข้าแล้วน้ำจะขุ่นเอาเลย
เออน่าจะคุณแล้ว
บ่
ครับ
ไปรถไปไกลๆไปรถ
เอาแห้งๆเลย
พุ่นน่ะสิใส่พุ่นได้ไกลๆพุ่น
ครับเอาเต็มที่เลย
ครับครับพูดละเต็มที่รถบอลก็สิแล่นออกพูดละ
เด้ไปพุ่น
โอ้ยเอาได้อยู่ดักได้อยู่พอได้กินอยู่ดัก
ได้อยู่โอ้ปลาหลายตัวนี้
โอ้โอ้ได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 ้แหว่าแตก
เสียดายว่าแตกเนาะ
โอ้ได้หลายอยู่
ได้หลายอยู่ได้หลายอยู่ดอก
กันว่าแตกมันจะกินบ่เบิดติ
เออพอได้กินอยู่ดอก
เออที่กินบ่เบิดตัวนี้ก็บ่แห้งแล้ว
ถือไว้ เดี๋ยวคนจะลงอีกดอก
เอาจอมมาตรงนี้จอมมาก่อน
เอาซะนี่ก็กินมาทนแล้วนี่ที่หลายโพดผู้เดียวพดออกปลาปลาซ่อนพุ่นน่ะ
โอ้
กินบ่เบิดเด้
โอ
จอมยังว่าท่านได้ออก
้แต่มัน แต่มันแตกอยู่พอแห้งเนาะ
เออโอ้หนักเนาะ
แล้วก็ห้าวตัว
เออเออว่ายเนี่ยห้าวคอยห้าวผมจะไล่ตีนเข้าไป
พดให้แน่พดให้แน่ฟองเลยนี่ฟองแล้วฟองแล้ว
ก็ถือใจกูเลยก็ว่ามานะครับครับโอ้
โอ้ ขนาดว่าเอาตัวเตียนซะนะ
เออเออเออมึงมึงเดี๋ยวเดี๋ยว
ขนาดแหนวันแหบ่ออกแล้วพี่น้องนะ
เออเอา
ลุงคมเพชรแล้ว
เออลูกเขาเห็นแล้วเออไปมาเดี๋ยว
ขึ้นน้ำเพิ่นละ
โอ้
สิไปขายให้
ขนาดขนาดวันแหบ่ออก
เออไปเลยเดี๋ยว
คุณนะ
ผมเห็นออกกัน
ของแรงขนาดวันแหบ่ออกครับนี่เดี๋ยวเขาว่าในน้ำมีปลาในน้ำมีเขาเลี้ยงปลาเลยกินปลาเลยครับเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณนะครับพี่น้องอึ๊บเอ้าไปกันได้หนาวนี่
มีก้อนหนึ่งหินได้ทั้งถึง
เห็นเห็นเจ้าขึ้นขึ้นคุณอ่าเออเอาไทยมึงก็ว่าเดี๋ยวเออเบิ่งบานคักเลยวะ
หวานครับบ่บ่คำแตกตัวนี้มันจะหลายโพดเอา
มันแหมันหมานน้ำแหหมานน้ำโพวานเนาะ
กินกินบ่เบิด เอาไปห่มบ่
หวานน้ำ
ว่าเดี๋ยวเนาะ
เอาห่มบ่เอาห่มบ่ไปพดห่มไป
วัน ผมปวดอันหินออกก็
อันนี้มันเต้นดงดงๆอยู่อันนี้มันเต้นดงดงๆอยู่
ครับพี่น้องครับเป็นนำเสนอสองคลิปด้วยครับเด้อคลิปเยี่ยมชมร้านกาแฟแล้วก็คลิปว่านแหนะครับคลิปซี่บางคนว่าอยากเบิ่งลุงคมว่านแหครับเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม。
ครับพี่น้องครับวันนี้วันนี้ลุงคมนำเสนอสองคลิปนะครับเด้อคลิปชมร้านกาแฟแล้วก็คลิปเอาปลานะครับเด้อเบิ่งคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณเลยครับ